ในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและปิโตรเคมี ตัวเร่งปฏิกิริยาแบบวิวิธภัณฑ์ หรือ Heterogeneous Catalyst เป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการเคมี โดยเฉพาะตัวเร่งที่มีส่วนประกอบของโลหะมีค่า เช่น แพลทินัม พาลาเดียม หรือซิลเวอร์ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่เมื่อหมดอายุการใช้งาน ตัวเร่งเหล่านี้ก็กลายเป็น Spent Catalyst หรือของเสียอุตสาหกรรม ที่ไม่สามารถ regenerate นำกลับมาใช้ซ้ำได้ ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยยังต้องส่งออกของเสียประเภทนี้ไป regenerate และสกัดแยกโลหะมีค่าในต่างประเทศ กระบวนการดังกล่าวไม่เพียงแต่สิ้นเปลืองทรัพยากรด้านการขนส่ง แต่ยังสูญเสียโอกาสในการหมุนเวียนทรัพยากร และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศ เมื่อปัญหากลายเป็นแรงบันดาลใจ Right Reactivation และ GC จึงผนึกกำลังสร้างมูลค่าพัฒนาอุตสาหกรรมร่วมกัน บริษัท Right Reactivation จำกัดมหาชน ผู้นำด้าน Regeneration ถ่านกัมมันต์ วัสดุดูดซับ และตัวเร่งปฏิกิริยาของประเทศไทย มองเห็นโอกาสจากปัญหานี้ และได้นำความรู้ ความเชี่ยวชาญด้านการจัดการวัสดุที่ใช้แล้ว มาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี การ Regenerate และสกัดโลหะมีค่าจาก Spent Catalyst ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทย การพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าว สอดคล้องกับแนวทาง บี ซี จี Economy Bio Circular Green Economy ซึ่งเป็นกรอบแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทย ที่มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และสร้างมูลค่าเพิ่มจากการหมุนเวียนทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจ ความสำเร็จของเทคโนโลยีการ Regenerate และสกัดโลหะมีค่าจาก Spent Catalyst ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง แต่มาจากการร่วมมือกันของพันธมิตรที่มีเป้าหมายเดียวกัน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC คือผู้นำเคมีภัณฑ์ระดับสากล ที่มองเห็นศักยภาพของนวัตกรรมไทย และเชื่อมั่นในพลังของความร่วมมือ GC มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เทคโนโลยีนี้ต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ได้จริง โดยให้นำ Spent Catalyst จากกระบวนการในโรงงานของ GC มาสกัดโลหะมีค่า ความร่วมมือนี้คือก้าวสำคัญในการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ สามารถสกัดโลหะมีค่ากลับสู่ระบบเศรษฐกิจไทย และขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างแท้จริง ด้วยความเชื่อในพลังของนวัตกรรม และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยกัน ไม่ใช่แค่เพื่ออุตสาหกรรมที่เข้มแข็ง แต่เพื่ออนาคตของประเทศ GC มุ่งมั่นส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการไทยด้านนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันในระดับสากล พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน และก้าวไกลสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิใจ